การท่องเที่ยวมาเลเฮลั่น นักท่องเที่ยวแซงหน้าไทยแล้ว แต่คนมาเลกลับหัวเราะเชื่อรัฐบาลปั่นตัวเลข หลังจากที่การท่องเที่ยวของมาเลเซียนะฮะได้เปิดเผยตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อปี 2567 ที่เข้ามาเที่ยวมาเลเซียคือ 38 ล้านคน แต่ชาวมาเลเซียกลับไม่เชื่อนะฮะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแซงหน้าไทย บางคนก็เชื่อว่าปั่นตัวเลขนี่หว่า บางคนก็เข้ามาแซวขำๆว่า 38 ล้านเนี่ยรวมผู้อพยพด้วยเหรอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ World of Buzz สื่อออนไลน์ของมาเลเซียนะฮะได้รายงานว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมของมาเลเซีย ได้เปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่า มาเลเซียแซงหน้าไทยขึ้นเป็นประเทศอาเซียนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากที่สุดในปี 2567 โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยือนถึง 38 ล้านคนนะฮะ มาเลเซียได้บรรลุเป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีที่แล้ว และจะประเมินเป้าหมายจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 36 ล้านคนที่ตั้งเอาไว้สำหรับปี 2568 ใหม่ นายดาทุกเสรีเตียงคิงซิง รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวของมาเลเซียนะฮะได้ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่าในปี 2567 มาเลเซียบันทึกจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนถึง 38 ล้านคน ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ที่ 27 ล้านคนอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้กำหนดเป้าหมายการสร้างรายได้จากภาคการท่องเที่ยว ให้ได้อย่างน้อย 150,000 ล้านริงกิต หรือประมาณ 1,200,000 ล้านบาท โดยจะมุ่งเน้นไปที่ค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 3,000 ริงกิตต่อหัว หรือประมาณ 23,000 บาทไทย มาเลเซียแซงไทยขึ้นเป็นประเทศอาเซียนที่มีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมมากที่สุดในปี 2024 แล้ว ประเทศไทยได้บันทึกจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ 35.5 ล้านคนเมื่อปีที่แล้ว เมื่อเทียบกับมาเลเซียซึ่งมี 38 ล้านคน นอกจากนี้สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ สถิติอย่างเป็นทางการสำหรับผู้เดินทางมาถึงมาเลเซียจากต่างประเทศในปี 2024 ที่เผยแพร่โดยการท่องเที่ยวของมาเลเซียนั้น ระบุเฉพาะจำนวนผู้เดินทางมาในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2024 เท่านั้น ซึ่งมีจำนวน 34 ล้านคน และรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักค้างคืนในมาเลเซียด้วย ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าตัวเลข 38 ล้านคนที่รัฐมนตรีการท่องเที่ยวของมาเลเซียกล่าวถึงนั้น เป็นสถิติล่าสุดทั้งปี 2567 ที่น่าจะยังไม่เป็นทางการ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวมาเลเซียกันฮะ ว่าเขาจะพูดถึงข่าวนักท่องเที่ยวต่างชาติของมาเลเซียแซงหน้าไทยไปแล้วว่าอย่างไร ความคิดเห็นแรก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแซงหน้าไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ถ้ารวมสิงคโปร์จีนแล้วก็อินโดนีเซียมันก็เป็นไปได้นะ โดยเฉพาะชาวอินโดนีเซียแล้วก็สิงคโปร์ที่เข้าออกทุกวัน ความคิดเห็นต่อไป ได้โปรด คนที่ข้ามสะพานไปรัฐยะโฮเพื่อเติมน้ำมัน ซื้อของใช้หรือลูกอม พวกนั้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวตัวจริง แล้วก็มีแอดมินเพจ Asian Culture and History เข้ามาตอบนะฮะ ถ้าคุณจะเอาตรรกะนี้ คนมาเลเซียที่ข้ามไปไทยทุกวัน เพื่อทานข้าวกลางวันหรือหาของกิน ก็ไม่น่าจะนับเป็นนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม แต่ไทยก็ยังนับพวกเขาอยู่ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า คงต้องนับรวมพวกที่ข้ามฟากมาเติมน้ำมัน แล้วก็ซื้อกระดาษชำระด้วยแหละ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกสั้นๆว่า ได้โปรดหยุดปั่นตัวเลขเถอะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกว่า 80% ของพวกเขามาที่นี่เพื่อหาเงิน ไม่ได้มาเพื่อใช้เงิน และแบบนี้จะถือเป็นนักท่องเที่ยวได้เหรอ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกว่า 38 ล้านคนนี่คือรวมพวกผู้อพยพด้วยใช่ไหม ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันก็เป็นไปได้ เพราะไทยไม่ค่อยปลอดภัย เนื่องจากการลักพาตัวแบบสุ่มสำหรับศูนย์หลอกลวงในกัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ส่วนมาเลเซียนั้นพูดภาษาอังกฤษได้กว้างขวางกว่าเมื่อเทียบกับไทยและอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกว่า มาเลเซียจะกลายเป็นอาบังลองของไทยในด้านการท่องเที่ยวแล้ว ต่อไปคงจะมีการอ้างสิทธิ์ตำแหน่งต้มยำที่ดีที่สุด เขาประชดประชันนะฮะ อาบังลองในภาษามาลายูก็คือพี่ชายหรือพี่ใหญ่นั่นเอง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันคิดว่าเพราะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นในประเทศไทย ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนแผนมาที่มาเลเซียแทน เขาก็คงพูดถึงข่าวที่ดาราจีนโดนหลอกไปพม่านั่นแหละ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า 38 ล้านคนน่ะใช่ ถ้ารวมกับพวกมาเช้าเย็นกลับด้วย แต่การนิยามการเยี่ยมชมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ควรจะต้องพักอย่างน้อย1คืนถึงจะถูก ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มาเลเซียก็เป็นแค่ศูนย์กลางการขนส่งไปยังประเทศอาเซียนอื่นๆ สุดท้ายนักท่องเที่ยวก็ไปจบที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆอยู่ดี ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ประมาณ 20% ของนักท่องเที่ยวชาวอินโดกำลังทำงานอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็เดินทางไปบาตัน เพื่อขอการเข้าเมืองใหม่อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกสั้นๆว่ามันช่างโกหก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ มันเป็นไปได้นะ เพราะประเทศไทยนักท่องเที่ยวลดลงอย่างมาก เนื่องจากข่าวการค้ามนุษย์ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ที่เลโก้แลนด์มาเลเซีย ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวตั้งแต่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากจีน เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็จากตะวันออกกลาง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันไม่น่าแปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวจีนจะเริ่มมองข้ามประเทศไทย เนื่องจากมีการลักพาตัวและการค้ามนุษย์มากเกินไป ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันไม่คิดว่าข้อมูลนี้จะถูกต้อง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ อย่าลืมพวกนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ด้วย ที่มาแบบไปเช้าเย็นกลับ พวกเขามาเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อซื้อของในตลาดสด ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ตลาดกลางคืน พวกเขามาเพื่อทานอาหาร ทำเล็บ ทำทรีทเมนต์ นวดผ่อนคลาย ทำผม ฉันคิดว่าพวกเขาคิดเป็นสัดส่วนที่มากของการมาเยือนนักท่องเที่ยวของเรา ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ มาเลเซียจริงๆแล้วยอดเยี่ยมที่สุด เป็นประเทศที่มีหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่เป็นมุสลิม แต่ก็ยังคงมีความสุขและเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ คนต่างชาติชอบมาที่นี่ เพราะบรรยากาศที่เป็นมิตร อาหารอร่อย และประชาชนที่มีมารยาท ไม่ต้องการความบันเทิงที่เกินไปหรือเรื่องที่ไม่ดี มาเลเซียยังคงเป็นจุดสนใจของโลก เพราะค่านิยมและมารยาทที่เรายึดถือ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ มันไม่เสมอไปหรอก เมื่อไม่นานมานี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศไทย นั่นก็เลยทำให้หลายคนกลัวที่จะไปที่นั่น เอาล่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร เมื่อมาเลเซียสามารถแซงหน้าไทยขึ้นเป็นประเทศอาเซียนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากที่สุดในปี 2567 โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือน 38 ล้านคน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาดไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.